สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีแฟนๆครับที่ผ่านทางเข้ามาชมในช่องของ DEER ETIHAD ครับ วันนี้มาพูดถึงหลังเกมครับที่ซิตี้ก็บุกไปเอาชนะทางวูฟแฮมตันได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ นี่ก็จะดู background แปลกๆครับ ออกมาทำงานนอกบ้านบ้างนะครับ ซึ่งซิตี้นะครับก็ลงสนามนะครับเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ เจ็ด ของฤดูกาลนี้ครับด้วยการบุกไปเยือนนะครับที่โมลินิวสเตเดียมของทางหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับ แล้วก็ลูกทีมของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็สามารถนับทำภารกิจในการลงเล่นนัดที่ เจ็ด ได้สำเร็จนะครับด้วยการบุกไปเอาชนะทางหมาป่าวูฟแฮมตันได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับซิตี้ได้ประตูแรกครับ ถือว่าเป็นประตูที่ขึ้นนำได้รวดเร็วครับ จากแจ็คกรีลิชครับในนาทีที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นครับซิตี้ก็มาได้ประตูที่สองจากเออร์ลิง haaland ครับ เจ้าตัวก็สามารถยิงได้นะครับจากนอกกรอบเขตโทษนะครับก่อนที่จะเป็นฟิลโฟเดนครับมายิงปิดท้ายให้กับทัพเรือใบสีฟ้านะครับ ก็เอาชนะนะครับวูฟแฮมตันได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดของหลังเกมนี้กันนะครับ ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับก็ยังให้โอกาสทางแจ็คกรีลิชครับได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากที่ได้ลงเล่นนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงในแนวรับครับ ทางเป๊ปเลือกทางรูเบน ดิอาสก่อนทางนาธานาเก้นะครับ เรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นของซิตี้กันหน่อยนะครับ ประตูเป็นเอเดซอนครับ กองหลังครับสโตนเล่นทางแบ็คขวานะครับ แบ็คซ้ายเป็นเจากันเซโร่นะครับ ยังไม่เรียกใช้บริการทางเซร์คิโอโกเมสนะครับสองเซนเตอร์ครับ อย่างที่บอกไปว่ามีการเปลี่ยนแปลงครับ ใช้ทางรูเบน ดิอาสจับคู่กับทางอาคันจีนะครับ ได้ออกสตาร์ทนัดแรกนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกของทางอาคันจีนะครับสามมิดฟิลด์นะครับ ก็ drop ทางอิลคายกุนโดกันครับ เลือกทางแบร์นาร์โดซิลวาลงก่อนนะครับ มีโรดรี้แล้วก็เควินเดอบรอยน์ครับสามตัวรุกครับ แจ็คกรีลิชทางซ้ายครับ ฟิลโฟเดนครับ ถูกโยกไปเล่นทางขวาครับ แทนที่ทางริยาดมาเรสครับ แล้วก็กองหน้าตัวเป้าของซิตี้คือทางเออร์ลิงเบล haaland นะครับ เกมนี้ครับซิตี้ก็ออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ขึ้นมาครับจริงๆไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำครับซิตี้ก็ได้ประตูขึ้นนำครับ จากการ combo ในทางฝั่งขวาครับกับระหว่างทางฟิลโฟเดนกับทางเควินเดอบรอยน์นะครับ ก่อนที่โฟเดนจะแตะให้เดอบรอยน์ cross เข้ามาให้กับทางแจ็คกรีลิชครับ tap in เข้าไปให้กับทางซิตี้ขึ้นนำทางวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จริงทางหมาป่าวูลฟ์แฮมตันเองก็มีโอกาสนะครับ ทางเกวนเดก็ขึ้นมา ยิงด้วยซ้ายครับ จังหวะนั้นก็ถูกทางเอเดซอนครับเซฟไปได้นะครับ หลังจากนั้นครับนาทีที่ สิบห้า ทางเออร์ลิง haaland ครับก็ มาบวกประตูที่สองให้กับทางซิตี้นะครับ ทาง haaland ก็รับบอลมาจากแบร์นาร์โดซิลวาครับตรงกลางสนามกระชากขึ้นมาคนเดียวนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ยิงด้วยเท้าขวานะครับจากนอกกรอบเขตโทษ แล้วก็เหมือนมีแฉลบนะครับกองหลังของทางวูลฟ์แฮมตันเล็กน้อยนะครับทำให้บอลครับค่อยๆไหลเข้าประตูไปนะครับซิตี้ก็นำ สองศูนย์ ครับ หลังจากนั้นครับ แม้ว่าซิตี้จะ ขึ้นนำนะครับเร็วครับทั้งสองลูกแล้วก็ดูเหมือนว่าซิตี้จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าทางวูลฟ์แฮมตันมา เสียผู้เล่นไปหนึ่งคนครับ ก็คือทาง คอนลิงครับประการหลังไปนะครับ กระโดดย่ำใส่ทางแจ็คกิลิตครับทำให้ทางแอนโทนีเทเลอร์ก็ชักใบแดงครับไล่ทางคอนลิงออกในนาทีที่ สามสิบสาม นะครับ แม้ว่าทางซิตี้ครับจะมีผู้เล่นที่นะครับมากกว่านะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะใช้โอกาสตรงนั้นนะครับในการ เพิ่มบวกประตูได้ครับในช่วงครึ่งเวลาแรกทำให้จบนะครับครึ่งแรกซิตี้นำทางวูลฟ์แฮมตันแค่สองลูกเท่านั้นนะครับ มาในครึ่งหลังครับโอ้โหทางวูลฟ์แฮมตันครับถือว่าคึกคักขึ้นเลยทีเดียวครับแม้ว่าผู้เล่นจะน้อยกว่านะครับแล้วก็มีโอกาสได้จบหลายต่อหลายครั้งครับซึ่งซิตี้เองต้องบอกว่าเล่นได้ค่อนข้างแย่มากๆครับในช่วงต้นครึ่งหลังครับ แต่ยังดีนะครับที่นะครับแนวรับของซิตี้ก็ยังไม่ได้พลาดครับแล้วก็ วูลฟ์แฮมตันเองก็ไม่เด็ดขาดพอครับที่จะ ตีไข่แตกนะครับได้ในเกมนี้ครับจนกระทั่งเควินเดอบรอยน์ครับก็แอสซิสต์ที่สองส่งให้กับทางฟิลโฟเดนครับ ยิงนะครับประตูที่สามให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายครับ จังหวะนี้ถือว่านะเป็นการประสานงานกันระหว่างสามตัวรุกครับก็คือทางเออร์ลิง haaland ครับเป็นคนนะครับสกิดบอลให้กับทางเควินเดอบรอยน์ครับเปิดคอร์สเข้ามา และเป็นทางฟิลโฟเดนครับที่วิ่งไปตรงนะครับจุดนัดพบแล้วก็นะครับชาร์จเข้าไปได้นะครับถือว่าเป็นลูกยิงจากเท้าขวาของทางฟิลโฟเดนนะครับสุดยอดมากซิตี้เองก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นครับหลังจากที่ขึ้นนำสามลูกครับก็มีการส่งทางอิลคายกุนโดกันครับริยาดมาเรสฮูเลียนอัลวาเรสแล้วก็โคพาเมอร์ครับลงมานะครับ แทนพวก เควินเดอบรอยครับพวก แบร์นาร์โดซิลวา แจ็คกิดิตนะครับแล้วก็ฟิลโฟเดนครับโดนถอดออกไปครับ สุดท้ายครับซิตี้ก็ ยิงประตูเพิ่มเติมไม่ได้ครับแล้วก็จบเกมชนะทางวูลฟ์แฮมตันได้สามประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าปิดจ็อบนะครับก่อนเข้าเบรกทีมชาติได้อย่างนะครับยอดเยี่ยมครับถ้าพูดถึงเรื่องสกอร์ครับแต่เรื่องรูปแบบการเล่นนะครับภาพรวมถือว่ายัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็นะครับ มีน้ำหูน้ำตานะครับ มีการนะครับตะคอกใส่ทางรูเบน ดิอาสครับระหว่างเกมด้วยนะครับ เพราะว่า เกมรับของซิตี้ครับก็ยังคงมีปัญหาเล็กน้อยนะครับที่ในการรับมือตัวรุกของทางวูฟแฮมตันด้วยนะครับคราวนี้ครับมาดู สี่ ประเด็นหลังเกมครับ ที่ซิตี้เอาชนะทางวูฟแฮมตันได้ สามศูนย์ นะครับประเด็นแรกครับเป็นทางแจ็คกรีลิชครับกลับมานะครับทำประตูได้อีกครั้งหนึ่งครับถือว่าเป็นประตูแรกในฤดูกาลนี้ของนักเตะหมายเลขสิบของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แจ็คกรีลิชครับมีสถิติที่ดีครับในเกมนี้ลงเล่น เจ็ดสิบเจ็ด นาทีนะครับทำได้หนึ่งประตูครับสัมผัสบอล ห้าสิบ ครั้งครับ ความแม่นยำในการผ่านบอลครับ เก้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ แล้วก็สามารถสร้าง key pass ถึง สอง ครั้งนะครับชนะนะครับการดวลภาคพื้นดินครับ เก้า ครั้งครับเลี้ยงบอลผ่านผู้เล่นของคู่แข่งครับสำเร็จ สี่ ครั้งนะครับแล้วก็มีการเข้าแท็กเกิลอีก สอง ครั้งครับทางแจ็คกรีลิชครับก็คว้า Man of the Match ครับของเกมนี้ไปครับหลังจากที่ยิงประตูให้กับทางซิตี้ขึ้นนำได้อย่างรวดเร็วนะครับในช่วง ห้าสิบห้า วินาทีแรกของซิตี้นะครับหลังจากจบเกมครับทางแจ็คกรีลิชเองก็ยอมรับนะครับว่าตนเองครับควรจะทำประตูหรือว่าแอสซิสต์ให้ได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับหมายถึงว่าในการมาเล่นกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถือว่าเจ้าตัวเองก็ยอมรับกับเสียงโห่ครับในสนามหรือว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อเขาครับในช่วงหลังๆนี้นะครับถือว่าเจ้าตัวเองก็มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมอยู่ครับ กรีลิชบอกว่าครับมันเหมาะสมแล้วครับผมควรยิงให้มากกว่านี้ครับควรแอสซิสต์ให้มากกว่านี้ด้วยสิ่งเดียวที่ผมทำได้คือการยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์นะครับ ผมจะต้องเจอกับผู้คนนะครับที่พูดถึงค่าตัวของผมอยู่เสมอแต่ผมคิดว่าถ้าย้อนกลับไปดูตลอดเส้นทางอาชีพที่ผ่านมาของผมครับผมไม่ได้ยิงเยอะนะครับเหมือนนักเตะบางคนหรอกนะตอนอยู่กับทางวิลล่าครับผมยิงได้เพียง สิบสี่สิบห้า ประตูตลอด สอง ฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น มันเป็นสิ่งที่ผมอยากเพิ่มให้กับฟุตบอลของผมนะ และผมหวังว่าจะทำได้ด้วยการเล่นกับทีมนี้และก็ต่อหน้าแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นครับกลับมาเริ่มต้นได้ดีนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็นะครับให้โอกาสทางแจ็คกรีลิชอย่างต่อเนื่องนะครับนี้ก็เค้นศักยภาพออกมานะครับแล้วก็ทำประตูให้กับทีมได้ด้วยนะครับถือว่า อ่าเป็นการกลับมานะครับแล้วก็ สร้างความแตกต่างได้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมครับในเกมนี้ของแจ็คกรีลิช ประเด็นที่สองครับเออร์ลิงฮาลันด์ครับจารึกนะครับเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกครับที่ ทำประตูนะครับ ทุกนัดในการออกสตาร์ทสี่เกมเยือนนะครับแรกของฤดูกาลครับด้วยการนะครับทำไป ห้าประตูครับในสี่เกมเยือนแรกของการออกสตาร์ทฤดูกาลนะครับถือว่าเป็นนักเตะคนแรกครับที่นะครับ ทำสถิตินี้ได้นะครับ นอกจากนี้ครับทางเออร์ลิงฮาแลนด์ครับก็ลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปเจ็ดเกมครับ แล้วปรากฏว่าเจ้าตัวนะครับสามารถทำประตูได้ทุกรูปแบบแล้วนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเท้าขวาเท้าซ้ายนะครับ การโหม่งนะครับแล้วก็ทำประตูในกรอบหกหลานะครับ ในกรอบเขตโทษรวมไปถึงนะครับนอกกรอบเขตโทษครับใน ประตูเมื่อคืนครับที่ทางฮาแลนด์ยิงได้นะครับด้วยซึ่งเป็นเท้าขวาด้วยนะครับถือว่าเจ้าจอมมารบูของเราครับโอ้โหยังคงรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงเหมือนเดิมครับ ซึ่งทางฮาแลนด์ครับก็ทำประตูไป ถึงแปดนัดติดต่อกันแล้วครับในทุกรายการนะครับตอนนี้ก็ทำให้เจ้าตัวครับยิงในลีกไปแล้วสิบเอ็ดลูกนะครับนำเป็นดาวซัลโวในขณะนี้ด้วยนะครับ ซึ่งทางฮาแลนด์ครับยอดรวมประตูของเขาในฤดูกาลนี้ครับ สิบสามประตูครับจากการลงสนามแค่เก้านัดเท่านั้นนะครับโอ้โหถ้าหากรวมครับการลงเล่นในอาชีพครับเก้าสิบเก้านัดของทางเออร์ลิงฮาลันด์ครับทำไปหนึ่งร้อยประตูแล้วนะครับโอ้โหนี่เจ้าตัวอายุแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นครับถือว่า สามารถ นับ กระทุ้งตะข่ายได้เกือบทุกนัดนะครับ ถ้าในสถิติครับถือว่า เก้าสิบเก้านัดหนึ่งร้อยประตูนี่ก็คือ อย่างต่ำครับหนึ่งนัดต้องมีหนึ่งประตูนะครับสำหรับทางเออร์ลิงฮาลันด์นะครับถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับ ประเด็นที่สามครับ เค ดี บี ของเราครับยังคงเป็นเทพแอสซิสต์นะครับ เมื่อคืนนี้ทางเควิน เดอบรอยน์ครับก็ ทำสองแอสซิสต์ครับช่วยให้ซิตี้ชนะทางวูล์ฟแฮมป์ตันได้ สามศูนย์ ครับประตูแรกครับก็มาจาก การถวายพานนะครับ ของทางเควินเดอบรอยน์ครับในฝั่งขวาซึ่ง เป็นคนเปิดเข้าไปให้กับทางแจ็คกิริตครับยิงกับทางซิตี้ขึ้นนำได้นะครับส่วนแอสซิสต์ที่สองของ เค ดี บี ครับก็คล้ายๆกับนะครับแอสซิสต์แรกครับที่จ่ายกับทางกิริตครับ แต่แอสซิสต์นะครับที่สองของทางเดอบรอยน์ก็เป็นทางฟิลโฟเดนครับที่เป็นคนยิงได้นะครับถือว่าทาง เค ดี บี ของเราครับสะสมยอดแอสซิสต์ครับในพรีเมียร์ลีกนะครับไปแล้วเก้าสิบสองแอสซิสต์ครับโอ้โห มีส่วนร่วมกับประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับครบหนึ่งร้อยห้าสิบลูกนะครับจากการลงเล่นเพียงแค่สองร้อยสิบเจ็ดนัดเท่านั้นครับทำให้ตอนนี้ครับเควินเดอบรอยน์ครับมิดฟิลด์คนเก่งของซิตี้ครับก็ขึ้นมาอยู่ในนะครับ top แอสซิสต์ตลอดกาลอันดับที่เจ็ดครับเท่ากับทาง สตีเฟนเจอร์ราร์ดของทางลิเวอร์พูลครับแล้วก็ตามหลังทางเดวิดซินบาครับตำนานตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่หนึ่งแอสซิสต์เท่านั้นนะครับหากมองไปถึงนะครับอันดับแอสซิสต์ตลอดกาลนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า เค ดี บี ครับมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปเทียบเท่าพวกทางฟาเบกัสนะครับที่เป็นอันดับสองของนะครับ list ตรงนี้นะครับฟาเบกัสครับทำไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแอสซิสต์นะครับซึ่งรั้งอันดับสองครับของ top แอสซิสต์ตลอดกาลนะครับซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางแลนกิกครับที่หนึ่งร้อยหกสิบสองครั้งนะครับคิดว่าไม่นานเกินรอครับก็น่าจะไต่ขึ้นไปนะครับอยู่นะครับ top three ได้นะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ประเด็นที่สี่ครับฟิลโฟเดนครับโอ้โหยังคงฉายแสงนะครับแม้ว่าจะถูกจับนะครับให้ไปเล่นทางฝั่งขวาแทนทางริยัดมาเลสครับโฟเดนก็ยังนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการนะครับทำประตูที่ ยี่สิบหก ของเขาครับในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ขึ้นมาเทียบเท่ากับทางชอนไลท์ฟิลิปครับอดีตนะครับตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แล้วก็แซงหน้าทางเลรอยซาเน่ครับเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ครับเลรอยซาเน่ก็ทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้ ยี่สิบห้า ประตูครับ ตอนนี้ทางฟิลโฟเดนก็แซงขึ้นมาแล้วนะครับการลงสนามครับหนึ่งร้อยสี่นัดนะครับ เจ้าฟิลโฟเดนครับนะครับเติบโตขึ้นมาในอะคาเดมี่ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็เริ่มลงเล่นเกมแรกครับในพรีเมียร์ลีกครับฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ครับตอนนั้นก็ลงมาในฐานะตัวสำรองครับเกมที่เจอทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับซึ่งนั้นซิตี้ก็เอาชนะทางสเปอร์ได้ สี่หนึ่ง นะครับโฟเดนก็ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงนะครับเจ็ดนาทีสุดท้ายนะครับ และตรงนั้นครับเป็นจุดเริ่มต้นของเจ้าหนูคนนี้ครับ ที่ก้าวขึ้นมาเป็นนักนักเตะคนสำคัญของทัพเรือใบสีฟ้านะครับ มาพูดถึงประเด็นสุดท้ายครับอัปเดตนะครับสถานการณ์ของทางคาวินฟิลิปครับโอ้โหต้องบอกว่า มิดฟิลด์ของทีมชาติอังกฤษรายนี้ครับโชคร้ายเหลือเกินครับ ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่หัวไหล่ครับหลังจากที่ไม่ยอมหายสักทีนะครับแล้วก็เจ้าตัวครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่ทางซิตี้ครับ ลงเล่นแค่เพียงสิบสามนาทีครับ ในทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับแล้วก็ล่าสุดเจ้าตัวก็ถูกเรียกให้ติดทีมชาติอังกฤษครับแต่ตอนนี้ครับก็ต้องถอนตัวครับเข้ารับการนะครับผ่าตัดที่หัวไหล่ก่อนครับนั่นเท่ากับว่า มีความเสี่ยงมากๆครับที่ทางคาวินฟิลิปครับอาจจะหายไม่ทันครับในช่วงฟุตบอลโลกในปลายปีนี้ครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับทาง นะครับปิโลแห่งยอร์กเชียร์คนนี้นะครับ โอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ครับก็อาจจะมีเสียงครับรบกวนจากรอบด้านนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่นะครับมาร้านกาแฟนะครับวันนี้ก็ขออภัยเพื่อนณตรงนี้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมเจียติฮันสวัสดีครับ